เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ข้าวเจ้าฮ้อนฮ้อน กับ ป่นปลาค้อน้อยใส่บักหอยครับ บักหอยเชอรี่ แซ่บๆครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ บรรยากาศยามเช้าๆครับ มื้อนี้บ่าวเดนมีเมนู ป่น ปลาค้อน้อยใส่บักหอยเชอรี่ครับ แซ่บๆอีสานบ้านเฮาครับบ้านนอกเฮาครับพี่น้อง มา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  ปลาค้อน้อยก็ได้ต้มเรียบร้อยแล้วครับ ไปพี่น้องจัดเลย บักพริกต้มครับ ใส่ลงไป อาหารบ้านเฮาครับพี่น้อง แซ่บๆ หน่อยๆใส่ลงไปเลย ใส่ผงนัวไปนิดนึงครับ ตำให้เข้ากันก่อนครับพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ ป่นปลาค้อน้อย ใส่บักหอยเชอรี่ครับ แซ่บๆครับ ตำให้ละเอียดตำให้เข้ากันครับพี่น้อง สูตรนี้พี่น้องเอาไปเฮ็ดน้ำได้เลยเลยครับ โอเคครับตำเข้ากันแล้วครับ หอยครับหอยเชอรี่ครับพี่น้อง เอาต้มให้มันสุกเลยครับ ใส่ลงไปเลย ป่นปลาค้อน้อยใส่บักหอยเชอรี่ครับแซ่บแท้พี่น้อง ใส่ลงไป สุกเลยได้ครับพี่น้อง ใส่ลงไป น้ำปลาร้าครับพี่น้อง ใส่จักสองบวงครับ ย่านเข้มครับพี่น้อง น้ำมะนาวครับ น้ำปลานิดนึง ผักชีหอมครับ ซอยลงไปเลยครับ น้ำต้ม ปลา เราก็เอาใส่ลงไปเลยครับ คลุกให้เข้ากันครับพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อนครับ พอพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว แซ่บแซ่บ อือ กับข้าวเจ้าฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บครับพี่น้อง เด้อมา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 เด้อ พี่น้องเอาไปเฮ็ดนำกันได้เลยครับ ป่นปลาค้อน้อยใส่บักหอยเชอรี่ครับแซ่บครับพี่น้อง ไปพี่น้อง จัดเลย เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ข้าวเจ้าฮ้อนฮ้อน กับ ป่นปลาค้อน้อยใส่บักหอยครับ บักหอยเชอรี่ แซ่บๆครับพี่น้อง ก็จะมีผักกับผักอีตู บักถั่วพูสีม่วงครับ ผักกระโดน ผักซี่ครับผักซี่ลาวบ้านเฮาเอิ้นผักซี่ลาวครับ อีสานบ้านเฮาเอิ้น บักเขือคืน ใบมะกอก มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บนำบ่าวเดนอีสานใต้ พี่น้องเอาไปเฮ็ดนำก็ได้เด้อครับเฮ็ดแบบง่ายๆครับ เฮ็ดแป๊บเดียวก็ได้กินครับ คลิปนี้บ่าวเดนก็ มาฝากเมนูให้พี่น้องง่ายๆครับป่นปลาค้อน้อยกับใส่ หอยเชอรี่ครับ หานำทุ่งนำนาเฮาแบบง่ายๆครับ คลิปนี้ บ่าวเดนก็ขอฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเดนนำแน่ครับ แต่พี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็สิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ